กระทรวงมหาดไทยจัดงานวันดำรงราชานุภาพเพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พร้อมถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีสักการะและวางพวงมาลัยบูชาศาลพระชัยมงคล และศาลพระการชัยศรีวางพวงมาลาถวายสักการะ พระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พร้อมกล่าวคำสดุดีพลเอกอนุพงศ์กล่าวว่าอยากฝากให้ข้าราชการทุกคนทำงานตามหลักการของกระทรวงมหาดไทย ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขช่วยเหลือประชาชน จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานพิธีมอบรางวัล และประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้ได้รับรางวัลนายอำเภอแหวนเพชรประจำปี 2557 11 รางวัล ปลัดอำเภอดีเด่นประจำปี 2557 12 รางวัล สำนักทะเบียนดีเด่นประจำปี 2557 40 รางวัล และคณะกรรมการหมู่บ้านที่มีผลงานโดดเด่นประจำปี 2557 18 รางวัลทั้งนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่ 1 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ องค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เป็นวันดำรงราชานุภาพ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ที่ได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อประเทศชาตินานับประการ